สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมาทำการ unbox เกมนี้นะครับ Caper Europe นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ re-implement มาจากเกม ที่ชื่อว่า Caper ธรรมดาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย เกมนี้เนี่ยเป็นของเกมของจาก Publisher ของ Keymaster นะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักว่าค่ายนี้เนี่ยคือทำอุปกรณ์แบบ <clears throat> แบบยอดเยี่ยมมาก ถ้าสังเกตได้ก็คือเกม Park นะครับ เกม Park ก็คือค่ายเดียวกันกับเกม Park นั่นเองก็คือ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียนะ <laughs> เกมค่ายนี้ก็จะแบบมีปัญหาเรื่องพวก Insert นะครับ Insert ที่แถมมาให้อาจจะไม่รองรับซองอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเกมนี้ก็เท่าที่ดูมาก็คือน่าจะเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ <coughs> โอเค เกมนี้นะครับ เป็นเกม ตัวเวอร์ชั่นที่นำมา unbox วันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นของ Mastermind Edition นะครับ มันก็คือ Deluxe เนี่ยแหละครับ ก็คือมาจากตัว Kickstarter นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจากร้านมีนบุ๊กนะครับ ของพี่มีนนะครับ ตัวนี้ความพิเศษของมันเนี่ยก็คืออุปกรณ์เนี่ยจะมีความพรีเมียมกว่านะครับ ไม่ได้เป็น cardboard พวกโทเค็นต่างๆอะไร หรือว่าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเหล็กนะครับ โทเค็นก็จะเป็นโทเค็นที่เป็นชิ้นๆเลยนะครับ ไม่ใช่ cardboard นะครับผม แล้วก็สิ่งที่มีแถมมาจากกล่องอีกตัวนึงเนี่ยคือตัวปอกสวมตัว <laughs> โทษครับ ตัวปอกสวมตัวนี้นะครับผมจะมี เห็นปะกระดาษสวมตัวนี้มานะครับ โอเค แล้วก็สิ่งที่แถมมาในชุดเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น โปสการ์ดนะครับ โปสการ์ดของสถานที่ในลอนดอนนะครับผม โอเค ลอนดอนแล้วก็พวกยุโรปต่างๆนะครับ ยังไม่ได้แกะดู แล้วก็ตัวนี้ไฮไลท์เนี่ยนะครับ ตัวนี้คือ Playmat ครับ Playmat ของ ที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งความพิเศษของ Playmat ตัวนี้เนี่ย คือคุณภาพดีมาก แล้วก็ จะสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านนะครับ เป็น Double Size ตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยว เรามาเริ่มแกะกล่องจากตัว กล่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตัวนี้แบบตอนมีนบุ๊กเอามาเข้ามาขายก็มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็หมดเร็วมากตอนซื้อนะครับ ก็ ถือว่าได้มากล่องหนึ่ง ฟินนะครับสำหรับสายสะสม อุปกรณ์ค่ายนี้นี่แบบ ที่มีนเขาบอกว่าอะไรนะ shut up and take my money ไปเลยนะครับ <laughs> แล้วเราก็จะมาดูนะครับว่าอุ๊บ สังเกตเห็นไหมครับ ปกนี้คือเลี่ยมเป็นสีทองอย่างนี้เลยนะ ทั้งสองด้านนะครับก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ด้านบนนะครับเป็นขีด นะครับ อาจจะอ่านไม่ได้ นะครับ โอเคอันนี้ด้านข้างนะครับ มาดูตัวนี้กันเลยชื่อ ตัวกล่องเกมนะครับ ฮึบ สวยงามมากเลยครับกล่อง ผมชอบ artwork มันมากเลยนะ ลืมบอกไปเกมนี้เป็นเกมเล่นได้2คนนะครับ2คนนะครับแล้วก็ใช้เวลาเล่นไม่นานครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมง40นาทีไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง โอเค ตัวนี้เขียนว่าเป็น Mastermind Edition นะครับ ดีไซเนอร์ก็คืออูไน รูบิโอนะครับ โอเค ตั้งไว้นี้ก่อน เปิดมาก็จะเจอ rulebook นะครับ rulebook คือใช้กระดาษแบบ โหคือโคตรพรีเมียมอ่ะผมบอกได้เลย ถ้าใครเคยเจอ rulebook เกมปาร์กอ่ะ กระดาษอันนี้ดู เหมือนจะดีกว่าอีกนะ คุณภาพดีกว่าอีก แล้วก็ปริ้นได้สวยงามนะครับ นี่เป็นวิธีการเล่นนะครับ โอเคเนี่ยมาดู component ข้างในกันครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้เป็น playmat นะครับ playmat ก็จะยาวมากเลยซึ่งเห็นป่ะด้านหลัง สวยงามมากนะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นโหมดอ๋อมันได้อีกชั้นหนึ่งโอเค นี่นะครับ ยาวมากนะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆเราถ้าเรามี playmat แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ตัวนี้นะครับโยนทิ้งเลยอ้าวพูดเล่น <laughs> ตัวนี้นะครับเป็น Player Aid ครับ Player Aid คุณภาพดีมากน่าเอาไปเคลือบมากเลย นะครับผม ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว score sheet นะครับ เท่มากเลยอะ เหมือนแบบบินอะไรทุกอย่าง อันนี้ตัวนี้นะครับ เป็นโทเค็นนะครับ อันนี้ token round marker นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนที่ เอามาใส่จริงๆเนี่ยมันจะมีร่องใส่ของมันอยู่นะครับ ก็คือตัวไหนวะ เนี่ยจะใช่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เรามาใส่จริงๆก็คือตรงนี้นะครับ เป็นรูของมันเลยพอดี ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่ เห็นว่าพอดีเลย มีรูให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับ อ๋อ เป็นปอกอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็มาดูข้างในกันเลย จะมีการ์ดนะครับ การ์ดตัวนี้นะครับ การ์ดจะมีสีกอง แต่สังเกตไหม คือ insert เนี่ย พอดีกับการ์ดเป๊ะเลย เวลาปิดไปเนี่ย พอดีเป๊ะเลย ไม่สามารถใส่ซองได้นะครับ ใส่ซอง ก็น่าจะโพนๆออกมา คิดว่าน่าจะ ไม่พอนะครับ เดี๋ยวอาจจะลองดูว่าได้หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับ โอเคการ์ด เดี๋ยวลองมาดูการ์ดนะครับ เดี๋ยวดูการ์ดที่หลัง ตัวนี้นะครับเป็นเหรียญเหล็กครับ นะ เหล็ก นี่นะครับ สวยมาก เหรียญแบบสวยมาก ไม่แน่ใจว่ามันโฟกัสไหม นะครับ แต่สวยมาก นะครับ มี insert เก็บเหรียญ ตัวนี้เป็นโทเค็นนะครับ โทเค็นสินค้านะครับ ที่ขโมย คือคุณภาพเนี่ยดีมาก บอกเลย เป็นไม้นะครับ ทำจากไม้นะครับ มีรูสำหรับใส่ตัว ซองกันชื้นด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันนะครับ แกะยากนิดนึง การ์ดก็จะเป็นการ์ดสถานที่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดที่ใช้เล่นนะครับ จะมีการ์ดทั้งการ์ดโจรแล้วก็การ์ดตัวเขาเรียกว่าการ์ดเกียร์ครับ ก็คือ เวลาเราไปปล้นนะครับ เล่าให้ฟังคร่าวๆครับ เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับว่าเราเป็นแบบจอมบงการนะครับ ที่จะ บงการพวกโจรนะครับ โจรในสมุนของเราเนี่ย ไปขโมยของตามที่ต่างๆในยุโรปนะครับ ซึ่งเกมหนึ่งเนี่ยจะมีแค่3สถานที่นะครับ ถ้าเราสามารถคุมสถานที่นั้นได้นะครับบงการสถานที่นั้นได้ แล้วก็ทำคะแนนได้เยอะที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูสักอันละกัน อันนี้มันน่าจะเป็นเด็กของ แต่ละสี คือการข้างหลังสวยมากอะเห็นปะ สวยมากนะครับ ดูในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ สวยมากนะครับ โอเค วันนี้เราก็ ชึบ นี่ตรงนี้คือใส่อะไรได้อีก ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้ใส่อะไรได้อีก โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ตัวโปสการ์ดนะครับ ตัวนี้เป็นโปสการ์ดนะครับ แกะดูกันเลย จะบอกว่ามันสวยมากอะ จริงๆ ความคุ้มค่านะครับ คือโปสการ์ดเนี่ยมันคุณภาพดีมากอะถ้าใครมาจับแล้วจะรู้เลยว่ามันแบบ สวยจริงๆอะ เนี่ย ก็จะเป็นสถานที่ในยุโรปต่างๆนะครับ ก็จะเป็น อะไรนะ จะมีพวกคอลอสเซียมนะครับ ที่เรารู้จักใช่ไหม หอไอเฟลนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจชื่อเมืองอะไร ลาแลมบราหรือเปล่าครับ สวยมากนะครับแต่ละใบ มูแลนโรชก็มานะครับ นอตเทอร์ดัมนะครับ เหมือนในเกมนะครับ อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่ง หอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ ถนนออกฟอร์ดนะครับ สวยมากครับ คือภาพแต่ละใบคือโคตรสวยบอกได้เลย อันนี้แค่ของแถมนะ แต่ถ้าซื้อ Edition ธรรมดา มันก็จะไม่มีพวกนี้ให้นะครับ ก็จะไม่มีพวกนี้ให้ แล้วก็โทเค็นภายในเนี่ย ก็เหรียญก็จะเป็นเหรียญ cardboard ธรรมดานะครับ แล้วก็โทเค็นก็จะเป็น วางอย่างนี้ธรรมดานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัว Playmat กันครับ โอเคครับ อันนี้คือตัว Playmat นะครับ จะสังเกตข้างนอกนะครับ โอ้โห ลายแบบสวยมากนะครับ จะเหมือนกับเวอร์ชันในกล่องเลยนะครับ ตัวหัวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นมีรูปนี้ ข้างใต้ก็จะมีนะครับ ของ Keymaster นะครับ เรามาแกะดูกันเลยนะครับ ยึบ โอ้ คือสัมผัสโคตรดีอ่ะ ผมบอกเลย สัมผัสโคตรดี ค่อนข้างแน่นนะ ออกแล้วนะครับ ขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค แวบนะครับ เห็นอะไรไหม นี่คือ Playmat นะครับ คือผมจะบอกว่า คือมันไม่บางไม่หนาจนเกินไปนะ ก็คือจะบอกว่าสัมผัสดีมาก ใครที่หา Playmat อยู่อะ จริงๆครับ ซื้อตัวนี้ก็พอนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อันเนี้ยฝั่งเนี้ยเราไปใช้เล่น Caper ใช่ป่ะ หรือว่าธรรมดา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอะครับ นี่ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเห็นป่ะ นี่มันเป็นแบบธรรมดาอย่างนี้เลยอะ เราสามารถแบบกางไปเล่นเกมอื่นได้เลยครับ คือมันคุ้มค่ามาก ผมบอกได้เลย ซื้อ Playmat ตัวนี้คือตัวเดียวจบ แล้วก็แบบสวยมาก กางเล่นเกมอะไรก็ได้ แต่ว่าขนาดมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันจะประมาณ ผมไม่แน่ใจ ตัวนี้มี Keymaster ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าขนาดประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 30 คูณ 60 อะไรประมาณนี้ครับ หรือใหญ่กว่า 30 วะ ไม่ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเรื่องไซส์น่าจะต้องไปหาข้อมูลกันดูเองนะครับ แต่ว่าขนาดก็ประมาณนี้นะครับ เทียบกับกล่อง นี่เห็นปะ เทียบกับกล่องนะครับ นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ จะบอกว่าเนี่ยกล่องนี้ลืมบอกไปนิดนึง นี่ Mastermind Edition นะครับ มีรันเป็นตัวเลขด้วยนะครับ กล่องของผมคือ กล่องที่ 487 นะครับ แล้วก็มีพิมพ์มาแค่ 7,515 กล่องทั้งโลกนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น Unbox Game Caper Europe นะครับ ใครสนใจก็ ลองหาดูนะครับ ไม่แน่ใจมีเหลือไหม แต่ว่าเท่าที่ดูของร้านมีนบุ๊กหมดแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่า ร้านอื่นๆนะครับ จะนำเข้ามาขายหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ถูกใจไม่ถูกใจยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ใครที่อยาก ให้ทำคลิปนะครับ สอนวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกดูนะครับ ข้างใต้นะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ โอเคครับ วันนี้ พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ